นี่อาจารย์ครับเขาบอกว่าข้องใจเดียวเขาจะเอาน้ำมาฉีดเครื่องคันนี้ให้ดูฮะและจะลองคันนี้ด้วย ซัดอย่างนี้เลยนะฮะ จะโดนดูดไหมนะฮะเอาว่าเดี๋ยวไปลองกันดีกว่า โยสวัสดีนะครับทุกคนครับพบกับผมเบลนะฮะวันนี้ผมอยู่ข้างนอกนะครับจากคลิปก่อนๆนะที่ผมไปอู่มาเอารถน้ำมันมาทำเป็นไฟฟ้านะครับมีแต่คนถามมาเฮ้ยมันจะดีหรือเปล่าทำไมมันดูไม่คุ้มเลยเฮ้ยมันจะเชื่อถือความปลอดภัยได้หรือเปล่าเอาเป็นว่าวันนี้นะผมจะมาตอบคำถามนี้นะครับผมอยู่กับคนคนหนึ่งนะครับก็คือเป็นเพื่อนรุ่นน้องนะที่เขาใช้รถไฟฟ้าที่ซื้อมาจากโรงงานเลยจับมาเจอกับรถที่เอาน้ำมันมาแปลงเป็นไฟฟ้าน้องแก้วสวัสดีครับโอ้โห
ครับสวัสดีครับ
ถ้าใครดูนะฮะในคลิปฮุนไดก่อนๆนะครับก็มารบกวนแก้วไว้เยอะนะฮะเอาฮุนไดเขาไปขับเหยียบไปแล้วไม่รู้โดนใบสั่งหรือเปล่านะฮะ
ไม่โดนไม่โดนครับ
ไม่โดนนะฮะกูรอดไปรอดไปนะฮะคือมันแรงมากนะครับอันนี้ด้านหลังก็คือเจ้าฮุนไดโคน่าเอาได้ข่าวว่าเอาไปซ่อมมา
รอดครับ แอร์ไม่เย็น
เอาไอไม่เย็นซ่อมฟรีไหมอยู่ในระยะประกัน
ซ่อมฟรีครับอยู่ใน warranty
อ๋อเนี่ยคือข้อดีของการซื้อรถมาจากบริษัทแบรนด์ก็เลยว่าวันนี้พี่จะพาแก้วไปลองรถไฟฟ้าที่เขาแปลงจากน้ำมันมา
ครับ
อยากลองไหมฮะ
อยากลองครับ
อยากจะรู้ไหม feeling มันจะได้เป็นยังไงความปลอดภัยจะได้เป็นตัวแทนคนที่แบบว่าเฮ้ยใช้รถอยากจะใช้รถไฟฟ้าเนี่ยเปรียบเทียบกันให้เห็นทั้งสองมุมว่าทำจากโรงงานกับทำจากอู่อันไหนมีข้อดีข้อเสียยังไงเนาะ
ครับ นะครับ
ของั้นไปเดี๋ยวเราไปที่อู่กันครับ ถึงแล้วแก้วคันนี้นะครับนี่คืออู่ที่เขาแปลงรถธรรมดาเป็นรถไฟฟ้านะฮะนี่ไม่มีเครื่องยนต์นี่ด้านนี้ก็เหมือนกันนี่เขาก็เอารถเก่าเนี่ยมาทำเป็นรถคลาสสิกอ่ะเครื่องยนต์มันหายากอะไหล่หายากใช่ไหมเขาก็เลยเอาพวกเครื่องออกทำเป็นไฟฟ้าเลยแก้ปัญหาเรื่องหาอะไหล่เห็นในคลิปแล้วใช่ไหม
อยู่ข้างหน้าเลย ครับ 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 เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เนี่ยเดี๋ยวไปให้คุยกับพี่ไพศาลเว้ย
นะครับ อันนี้ก็คือแบตเตอรี่อยู่หน้ารถเลยใช่ไหมครับ
คือเราจะไว้ทั้งด้านหน้าส่วนหนึ่งแล้วก็ด้านท้ายส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการ
อ่าฮะ
balance weight นะฮะ
อ๋อ
ซึ่งเราคำนึงถึงเรื่องค่า CG ซึ่งมันเป็นเกี่ยวเนื่องกับความปลอดภัย
อ่า ครับ
นะฮะเพราะว่าถ้าเผื่อว่าค่า
ครับ
CG มันสูญเสียไปเนี่ยรถที่ใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยมันจะเกิดอาการเซอาการสะบัดได้
คือแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันตำแหน่งการวางใช่ไหม
ไม่เหมือนกันฮะคือเราจะดู
เพราะ
เรื่องของตำแหน่งที่ว่ามันมีพื้นที่ที่ติดตั้งแล้วมันไม่เกะกะ
ถ้าอย่างนี้เราวางไว้ใต้ห้องโดยสารได้ครับว่าเห็นพวกไอ้รถไฟฟ้าใหม่ๆเขาวางไว้ใต้ผมเลยว่าไอ้นี้ถ้าเกิดเอาของออกมันจะมีพื้นที่ไหมครับหรือว่า
โอเค คือพื้นที่ของรถซีดานเนี่ยมันจะเตี้ย
อ่า มันเตี้ย
ครับอ๋อสีดำมันเตี้ย
พอเราไปใส่แบตเข้าไปใต้ล่างพวกมันพูดเลยครับคือเราคำนึงถึงความปลอดภัยทุกส่วนแต่ถ้าเราไปไว้ที่ใต้เบาะศีรษะของคนนั่งก็จะติดหลังคาอีก
ยิงเตี้ยเข้าไปใหญ่ ครับ ติดอะไร
อ่า
คือมันต้องเป็นรถกึ่งลักษณะ SUV
อ่
นะฮะมันถึงจะ
อ๋อ
า
วางใต้ท้องได้
อ๋อถ้าเป็นพวก SUV ก็จะ อาจจะทำได้
จะสบายเลยอย่างนั้นจะสบายเลย
อ๋อแต่จริงๆถ้าเกิดถ้าวางข้างใต้มันก็จะง่ายกว่าไว้หน้ากับหลัง balance กันใช่ไหมครับ
อ๋อแน่นอนฮะ
คือมันอาจจะเป็นข้อจำกัดเรื่องของรถน้ำมันไงเพราะว่าโครงสร้างมันเป็นรถน้ำมัน
ครับ
ใช่
แล้วพอมันเป็นโครงสร้างรถน้ำมันปุ๊บเนี่ยน้ำมันมันแค่ถังหนึ่งมันอยู่แค่ชาร์จหนึ่งแต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยคือแบตเตอรี่มันวางแบบ
อืม
ทั้งแพเลย
ทั้งพื้นเลยทั้งแผงเลยฉะนั้นอันเนี้ยก็คือเพื่อมาถ่วงใช่ไหมครับอาจารย์
อืม
ครับครับ
เอามาถ่วงแทนน้ำหนักเครื่องเพราะว่ามอเตอร์มันเบากว่าเครื่อง
ใช่
อันนี้ที่อาจารย์อธิบายครั้งที่แล้วนะส่วนไอ้ข้างหลังเนี่ยก็คือพยายามให้ได้ระยะเพราะว่าโจทย์แต่ละคันไม่เท่ากัน
อืม อ๋อครับ
ไม่เท่ากัน
ครับ
แบตเตอรี่ก็จะใช้ไม่เท่ากัน
เพราะฉะนั้นก็คืออยากได้วิ่งได้ไกลแค่ไหนก็คือมันตามแบตเพราะฉะนั้นมันก็คือต้องขึ้นอยู่ว่ารถที่เอามาทำมีพื้นที่ให้ใส่แค่ไหนด้วยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
ถ้าอย่างมาไม่ทันวีโก้นะฮะ วีโก้นี่แบบแบตนี่คือมีที่ให้ใส่ไม่พอใส่ด้านหลังกระบะได้อีกวันนี้อยากให้ลองคันไหนครับอาจารย์
เต็ม
ก็ได้ทั้งสองคันเลย
ได้ทั้งสองคันเอ้ยผมอยากดูคันนี้หน่อยอาจารย์อยากให้อาจารย์พาไปดูซูซูกิหน่อยครับ
ครับ ครับครับได้ครับ
ครับครับตามเลยครับ
ไอ้คันนี้นี่คือเขาโจทย์เป็นยังไงครับอาจารย์
คันนี้โจทย์เข้าไว้บรรทุกของฮะ
บรรทุกของกะไว้วิ่งได้สักกิโลฮะอาจารย์
ครับ อันนี้ได้ประมาณ200กว่าโลฮะ
ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ครับ
120ฮะ
120เฮ้ยแต่ดูนี่น่าจะใส่พื้นที่แบตได้เยอะนะ
โอ้ได้เยอะครับ
ได้เยอะ
ฮะ
ไปดูข้างในกันดีกว่าครับ คันนี้เพิ่งเห็นนะฮะเครื่องอยู่ใต้เบาะคันแรกที่เป็นไฟฟ้านะครับอาจารย์ช่วยอธิบายหลักการหน่อยครับ
สำหรับคันนี้นะฮะดัดแปลงมาแล้วเป็นเครื่องโตโยต้า
ครับ
แล้วก็เป็นเกียร์ของโตโยต้าเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ
เป็นเกียร์ออโต้
ครับเสร็จแล้วเราก็เอายกเครื่องออกใช้เกียร์ออโต้เดิมแล้วขณะนี้ก็เราเอามอเตอร์ขนาด30กิโลวัตต์ใส่ซึ่งเป็นมอเตอร์รุ่นที่ไม่ได้ใช้น้ำระบายความร้อนเป็นระบายความร้อนด้วยอากาศนะฮะเลยทำให้พื้นที่โล่งเห็นไหมฮะ
อืม อืม
ลักษณะก็เหมือนกับรถไฟฟ้าทั่วๆไปก็จะมีประกอบด้วย controller charger DC to DC แล้วก็แบตเตอรี่นะฮะแล้วก็ power ไฟฟ้าแอร์ไฟฟ้าทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดแล้วไม่มีสายพานระโยงระยางไม่มีอะไรแบบเครื่องยนต์
อันนี้แสดงว่าเปิดแอร์นอนในรถได้สบาย
ได้ครับ
แล้วแบตเตอรี่ปกติเนี่ยมีคนเขาก็ถามมาว่ามันต้องมีหล่อเย็นด้วยน้ำด้วยไหมครับจำเป็นไหม
สำหรับหล่อเย็นด้วยน้ำเนี่ยมันจำเป็นสำหรับรถที่มี fast charge
Fast charge
ครับ DC fast charge เพราะว่าการที่ DC fast charge เนี่ยมันจะต้องใช้กระแสสูงเข้าไปอย่างน้อยๆก็เป็น200แอมป์300แอมป์อย่างนี้ฮะ
อืม ครับ
ครับ
มันถึงจะชาร์จได้20นาทีเต็มแล้วในอย่างที่เราเป็น AC ชาร์จเนี่ยเราชาร์จกันทีนึง5ชั่วโมง8ชั่วโมงเงี้ยคือมันเข้าน้อยกระแสมันเข้าน้อยเข้า20-30แอมป์ประมาณนี้ครับ
ครับ ผมถามหน่อยจ้ามีคนชอบถามว่าเฮ้ยรถไฟฟ้าเนี่ยขับไปจมน้ำขับพุ่งทะลุโค้งลงน้ำเนี่ยไฟจะดูดไหมฮะตายไหมอาจารย์
ไม่ดูดครับไฟจะดูดได้ก็ต่อเมื่อว่าครบวงจรในร่างกายเราเช่นว่ามีบวกเข้ามามีลบเข้ามาครบวงจร
คือจับข้างหนึ่งบวกจับข้างหนึ่งลบอย่างเงี้ยดูด
ฮะหรือไม่ก็ถ้าเท้าเราไปถูกข้างลบแล้วมือเราไปถูกข้างบวกอย่างนี้ถือว่าครบวงจร
โดดข้างบวก แต่ถ้าอย่างนี้รถที่แปลงมาเป็นไฟฟ้าเนี่ยเอาไปลุยน้ำได้ขนาดไหนครับ
ก็ประมาณเท่ากับเครื่องยนต์ ICE ฮะ
เท่ากับรถยนต์เครื่องสันดาปนะฮะก็คือสูงประมาณ 70-80 เซนได้
ครับ
พวกนี้ค่า IP
ครับ
67 มือถือปัจจุบันเนี่ยค่า IP อยู่ 56 ครับคือจมน้ำได้ไม่เกิน 1 เมตรแล้วก็ไม่แช่กี่นาทีนะจำไม่ได้ลองไปดูนะ
ถ้า 30 นาทีครับถ้าจำไม่ผิด
30 นาทีก็คือตกไปปุ๊บหยิบขึ้นมาเครื่องยังไม่พังนะครับอันนี้คือค่ากันน้ำกันฝุ่นได้ซึ่งของนี้อยู่ที่ค่า
ครับผม ครับ
67 มากกว่ามือถืออีก
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้คนจะได้เคลียร์กันนะฮะ
ฮะ
นี่อาจารย์ครับเขาบอกว่า ข้องใจเดียวเขาจะเอาน้ำมาฉีดเครื่องคันนี้ให้ดูฮะแล้วจะลองคันนี้ด้วยจะโดนดูดไหมนะฮะเอาว่าเดี๋ยวไปลองกันดีกว่านะครับ
ครับ
คุณพี่ ซัดอย่างนี้เลยนะฮะ เฮ้ยแก้วถ้ามีอะไรคอยผลักอาจารย์เอาไว้ด้วยนะ
มีประกันชีวิตแล้วครับ
เบลบอกทำประกันชีวิตแล้วจัดการได้
ฮะเนี่ยผมฉีดให้หมดเลยนะฮะ
โอ้
ในขณะที่เราเปิดไฟไปนะฮะ
นี่เปิดเครื่องอยู่นะฮะ
ตอนนี้เครื่องเดินอยู่นะครับ
นี่เปิดเครื่อง
นะครับพวงลมพวงมาลัยเป็น power หมดทุกอย่างทำงานหมดนะฮะ เปิดแอร์ด้วยฮะเปิดแอร์ด้วย
เปิดแอร์ด้วย
ทุกอย่างเปิดหมด
แอร์เย็นครับแอร์ทำงานครับ
แอร์เย็นปกตินะฮะ
แล้วฉีดด้วย
ฉีดด้วย
ฉีดด้วยดูเอากับเฮียแกสิ
เดี๋ยวเราจะขับเดี๋ยวเราขับให้ดูเดินหน้าถอยหลังให้ดูว่ามันขับเคลื่อนได้ไหม
ถึงเวลาไปลองรถแล้วฮะไป ปึ๊บ อาจารย์ครับ รถคันนี้งบในการทำประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับผม ประมาณ400,000ครับ
คือถ้าซื้อซากรถมาอย่างเงี้ยตัวรถเนี่ยอาจารย์ว่าประมาณเท่าไหร่
ก็ไม่กี่หมื่นบาทนะประมาณ
ไม่กี่หมื่น
4-5 หมื่นบาทมัน
แล้วเอามาติดไฟฟ้าเพิ่มอีก 400,000
ครับ ครับ
ก็ประมาณก็ตกประมาณ500,000
อ๋อ
ครับผม
ประมาณนั้น
โอ้ 500,000วิ่งได้200โลความเร็วสูงสุดมา120
ครับ 120ครับ
ผมถือว่าโอเคในตลาดตอนนี้ถ้าเป็นรถใหม่มันจะมี BYD
อ่า
M3 หรือ T3 ผมไม่แน่ใจครับอันนั้นอยู่ประมาณล้านหนึ่ง
อ่า อ่า
ขนของผมว่าไซส์หน้าพอๆกันชาร์จประมาณกี่ชั่วโมงครับอาจารย์
ประมาณ5 ชั่วโมงครับ
5 ชั่วโมงสมมุติว่ารถตอนเป็นรถน้ำมันอยู่รับน้ำหนักได้เท่านี้พอแปลงเป็นไอ้นี้ก็คือเราหักแบตไปน้ำหนักที่เหลือก็จะเป็นน้ำหนักที่รถบรรทุกได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อว่านี่เผื่อใช้ขนของเลย
เนี่ย120แล้วฮะ
โอ้ครับ เด็กเร่งครับ
เนี่ย120แล้วนะ มองเห็นไหม120
ครับเห็นแล้วครับไปเลยครับ
ตอนนี้120แล้วนะเว้ย
ครับ
นี่ขับ120แล้วนะ อาจารย์แบบขับแบบพุ่งมากครับ
ครับ
โอ้ เนี่ย125แล้ว
อ๋อเอาเกิน120ได้เลยครับ
เกินไปแล้วฮะ
โอเคเกินได้นิดหน่อย
นี่พวงมาลัยเริ่มสั่นแล้ว
อ๋อแต่ถ้าเกิดเกินมันจะสั่นถ้าเกิดสมมติเราสมมติแค่ 120
คือ รถมันไม่สมประกอบอ่ะคือองค์ประกอบของช่วงล่างอ่ะไปบิวเรื่องช่วงล่างใหม่นะฮะเนี่ย 100จะ130แล้วนะที่ผมบอกว่า
มันเก่าแล้วด้วย อืม ครับ
top speed 120นี่จะ130แล้ว
ครับ
128ได้ละ
มันจะยากกว่า
อันนี้ก็คือเป็นเข้าเป็น D เฉยๆเกียร์ธรรมดาเลยนะครับ
เหมือนเกียร์รถยนต์ทั่วๆไปเลย ถ้าเคยขับรถเกียร์ออโต้มาก็เหมือนทั่วๆไปเลย อ่า
แม่งพุ่งเลยเนี่ย
อ๋อ
จับไม่ทันเลย นะฮะตอนนี้แก้วเรากำลังลองนะครับ อยากถามว่าเรื่องระบบความปลอดภัยยังไงเห็นแก้วสงสัยนะครับเพราะบางคนแบบเอ้ยรถมาโมเนี่ย
อ๋อครับ
ปลอดภัยขนาดไหนยังไงถ้ารถทำจากโรงงานมันมีใบ cer มี ISO ออกมา
อ่า
ชัดเจน
อ่า
นะครับแต่
อ่า
พอมันเป็นรถโมเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบว่าก็ต้องเป็นฝีมืออู่ที่เชื่อถือได้ใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วมันเป็นยังไงครับพี่อย่างเงี้ยไอ้เงี้ยเราจะทำยังไงหรือต้องก็คือให้นอกจากให้วิศวกรสามัญเซ็นใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ก็คือว่าไอการรับประกันชิ้นส่วนนี่คือตามอายุมันจะตามโรงงานของชิ้นส่วนนั้น
ใช่ครับ
ที่เราสั่งมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่มันก็ ตามนั้นแล้วแต่นี้มันก็ขึ้นอยู่กับอู่ขึ้นอยู่กับช่างอ่ะแล้วว่าเขาจะจัดสเปคให้เป็นไปตามความปลอดภัยหรือเป็นไปตามที่ทางโรงงานเขา
ครับ
warranty มาให้หรือเปล่า อย่างเช่นสมมติว่ารถคันนี้มันต้องการใช้มอเตอร์ใช้กำลังมอเตอร์เท่านี้เท่านี้วัตต์แล้วก็แบตเตอรี่เท่านั้นวัตต์นะแต่ถ้าเราไปจัดคำนวณผิดพลาดหรือจัดสเปคผิดเนี่ยอายุมันก็จะไม่ได้เป็นไปตามที่เขากำหนดถือว่าเป็นการผิดขั้นตอนในการ
ครับ ผิดประเภทไม่ใช่ผิดประเภท
ถือว่าใช้การผิดประเภทแล้วล่ะ
มันก็คือขึ้นอยู่กับอู่ว่าเขาจะรับประกันหรือเปล่ามีสต็อกอะไรหรือเปล่าอะไรอย่าง
ใช่ ใช่แต่ว่าในของผมเนี่ย OEM เข้ามาเนี่ย
ครับ
คือเราดีลตรงอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงเรื่อง part ต่างๆเรามีครบหมดแล้วฮะ
แล้วอย่างนี้ part ส่วนใหญ่เขารับประกันนานไหมครับ
ก็รับประกันเป็นปีฮะอย่างแบตเตอรี่ก็ให้มา5 ปีผมก็ cer ให้ถึง8 ปีเลย
ครับถ้า5 ปีเขาจำกัดระยะทางไหมครับว่าแค่เรื่องเวลา
เขาไม่จำกัดนะเพราะว่าเขารับประกันเฉพาะเซลล์แบตเตอรี่เขาแต่ว่าเราจะต้องมาดูเรื่องของการ assembly เรื่องของการ modify ว่า
อื ม
เราทำให้มันอยู่ในภาวะที่เขาไม่ overload นะให้มันเป็นไปตามสเปคของโรงงานที่กำหนดมา
ครับ และยังเห็นอาจารย์ว่ามีรถแบบที่ว่าส่งมอบให้ลูกค้าไปแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ครับ มีครับ
แล้วรถพวกนั้นก็คือว่าประกันก็ทำได้ไม่มีปัญหา
เราก็ไม่ได้ตามนะน่าจะประกันได้ในเขาเรียกอะไร
อ๋อแต่มันจะโอเคมันก็จะเป็นคนอื่นอยู่แล้วไม่ได้ประกันตัวเราอยู่แล้ว
บวกสามประกันบวกสาม ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ประกันบวกสามอะไรเงี้ย
อ๋อ ไอ้คันเนี้ยสมมติเป็นคนใช้คนของเนี่ย400,000ผมว่าโคตรคุ้มจริงคุ้มมาก
ส่วนของ
แล้วไฟฟ้าอยู่วิ่งอยู่แล้วสมัยสมมติวิ่งวันละ100 กิโลอย่างเงี้ยโอ้โหกลับบ้านชาร์จนี่ไฟเต็ม
อ่า ใช่ใช่
work มากครับตัวนี้ ผมมีคำถามสองคำถามนึกขึ้นได้
ครับ
คือไอ้คันเนี้ยขับเคลื่อนเป็นล้อหน้าหรือว่าเป็นสองล้อหรือว่า
ครับ อันนี้ขับเคลื่อนล้อหลังขับเคลื่อนล้อหลัง
เป็นล้อหลังแต่นี่ก็คือว่าต้องดูว่ารถเดิมเป็นขับเคลื่อนล้อไหนก็จะเป็นตามนั้น
ถ้าเป็นไปตามเดิมฮะ
เปลี่ยนไม่ได้ถูกต้องไหมครับสองล้อจะเป็นสี่ล้อไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
โอเคว่ามันเป็นไซส์ชุด
ใช้ชุด
ขับเคลื่อนเดิมอยู่
ชุดเอาส่งกำลังเดิม
ล่างช่วงเดิมอยู่
อ๋อและอีกเรื่องหนึ่งอย่างพวกรถไฟฟ้าอย่างของผมอ่ะก็คือว่ามันจะจอดรถอ่ะเข้าเกียร์ N ไม่ได้มันจะขวางชาวบ้านไม่ได้ไอ้ที่ดัดแปลงนี่คือจอด
อืม
N ไม่ได้เหมือนกัน
ก็ เอ็นได้ฮะ
อ๋อ N ก็เข็นเข็นได้
เอ็นได้
เหมือนรถเครื่องยนต์เข้าเกียร์
ก็ปกเกียว
อืม
ปกติ
เกียร์ปกติ
อ๋อ
เอาว่ามีชุดเกียร์อยู่แล้ว
ชุดเกียร์เป็นของน้ำมันเหมือนเดิมอ๋อแต่เป็นไฟฟ้ารถมาจากโรงงานมัน N ไม่ได้ว่ามีไฟย้อนหรือเปล่า
เอาเป็นว่า
เดี๋ยวไปลองดู
เดี๋ยวให้ไปลองตัวรถไฟฟ้าจริงๆนะอาจารย์บอกยังไม่ได้ลองเดี๋ยวพาไปลองเลยดีกว่า
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยที่มีโอกาสได้
ไป
ได้ครับ
ลองรถไฟฟ้า
จะ normal หรือ sport
โอ้นี่สปอร์ตแล้วเนี่ย
นี่ normal อยู่ครับ
เอาเหรอฮะ
สปอร์ตจะพุ่งกันทีเดียว
โอ้
เดี๋ยวเราทางใหญ่กันเลย
โอเคโอเคเบี้ยประกันเท่าไหร่
โคนหน้าเอาอันนี้คันผม57,000อีกคนนึงเขาได้52,000
เออ เขารับบริษัทเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันมันเอาเกณฑ์อะไรเบิร์นผมได้ทีหลังงั้นผมจะเอาไปยันมันละทำไมผมแพงกว่า
เออเหรอ
อยากรู้ว่ามันเอาอะไรมาคิดเบี้ยความเสี่ยงคือ
คือไหม
คือ
คนยังใช้น้อยเปล่าวะ
ก็คนใช้น้อยด้วยแล้วก็มีเขาให้ความเห็นว่าแบบชนแบตเสียมันเปลี่ยนเป็นโมดูลได้แต่บ้านเราเหมือนยังเปลี่ยนยังโมดูลใหญ่ไม่ได้เลยอาจต้องยกแผงมันแหละจะแพงคนให้ความเห็นนี้มาก็อาจจะเป็นไปได้
อ๋อ ก็เป็นไงนะฮะวันนี้เราไปลองทั้งของรถ modify เนาะแล้วก็รถพาอาจารย์ไปลองรถใหม่นะครับเอาของแก้วนะครับวันนี้
ครับ
แก้วได้อะไรบ้างครับวันนี้
ถือว่ามันดีกว่าที่คิดไว้นะครับ ตอนแรกผมคิดว่ารถโมมันจะไม่เร็วขนาดนี้ ถึงมันจะไม่เร็วเท่ารถใหม่แต่ผมว่ามัน performance ดีกว่ารถน้ำมันเดิมเยอะเลยครับ ประทับใจแล้วก็อย่างบ้านผมเนี่ยก็มีคุณพ่อแม่ก็มีรถ 20 ปีบวกเขารักของเขาแหละเขาไม่เคยเปลี่ยนบอกให้เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยน ผมว่าอนาคตคนอย่างเงี้ยมีเยอะแน่นอนเพราะว่า
คนที่ชอบแบบว่าอยากได้ body แบบนี้รถที่มันผูกพันมันมากกว่ารถ
อู่ไทย ใช่ ใช่ครับ
เอามาโมให้มันใช้งานได้และ performance ดีขึ้นด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้มาถามมุมอาจารย์บ้างนะครับว่าอาจารย์อยู่รถโมมาเยอะแล้ววันนี้มาลองรถใหม่อาจารย์ได้เห็นอะไรหรือมีอะไรไอเดียอะไรเพิ่มขึ้นไหมครับอาจารย์
ก็นับว่าเป็นโชคดีของผมนะฮะที่คุณเวลพาให้ผมมีโอกาสได้ขับเองนะฮะ
ครับ
<laughs> พอผมขับแล้วผมรู้สึกว่าผมจะต้องมาพัฒนากับรถที่ modify ขึ้นมาใหม่เช่น
ครับ
เรื่องของโหมดในการยกคันเร่งและให้มัน regen กลับมี step ในการปรับโหมดได้
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากว่าเราสามารถที่ OEM กับโรงงานให้เขาทำซอฟต์แวร์ให้
เพราะว่าวันนี้ผมอยากให้มันดูระหว่างทางเลือกว่าข้อดีข้อเสียนะครับผมไม่ได้บอกว่าใครดีกว่าใครแต่ผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าเอ้ยถ้าเป็นรถที่โมจากอู่มันมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วก็รถใหม่ที่ออกมาจากโรงงานข้อดีข้อเสียยังไงนะแล้วผมเชื่อว่าทั้งสองฝั่งก็เห็นทั้งสองด้านนะครับผมบอกเลยว่าครั้งหน้าเนี่ยที่ถ้าผมมาอู่พี่ไพศาลนะหรืออาจารย์ไพศาลเนี่ยผมจะรอมาถ่ายคันนี้นะครับ
ครับ
ครับ
บอกเลยว่าอันนี้จะเสร็จอีกนานไหมครับ
ประมาณ2 เดือนฮะ
2 เดือนนะครับเดี๋ยว2 เดือนนับจากนี้ผมอดใจรอที่จะมาลองตัวนี้เพราะบอกว่าตัวนี้จะฉีกภาพเดิมๆนะเพราะว่ามันมีเรื่องของ option
ครับ
ความสะดวกสบายและน่าจะใกล้เคียงกับรถที่ออกมาจากโรงงาน
ครับผม
สู้ได้นะครับก็หวังว่าใครดูคลิปนี้คิดเห็นยังไงน่าจะมีข้อมูลที่ผมถือว่าน่าจะเยอะพอสมควรเอาไปตัดสินใจดูนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทั้งสองคนทั้งอาจารย์แล้วก็
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
คุณแก้วมากเลยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ครับ